รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยมีเธอมาเชียร์ไม่เหนื่อย
ไปไปกันเถอะ วันนี้เธอกลับบ้านก่อนเลยนะ เดี๋ยวเขาอยู่ติวหนังสือกับเพื่อน
โอเคงั้นพรุ่งนี้เจอกันนะบาย
จีบได้ป่ะครับ <laughs> เห็นน่ารักชื่ออะไรอะครับเนี่ย
อ๋อชื่ออิ๋วค่ะ
ชื่ออยู่เห็นน่ารักดีครับก็เลยแบบขอจีบได้ไหมฮะ
อ๋อค่ะ
ว่าไงเพื่อน
วันนี้มึงไม่ได้กลับบ้านกับแฟนมึงเหรอ
อ่าใช่ใช่ทำไมเหรอ
กูเห็นแฟนมึงอยู่กับผู้ชายห้องอื่นอ่ะดูแลไม่ธรรมดาเลยนะเว้ย
มีอะไรเหรอ
วันนี้เธอติวหนังสือกับเพื่อนเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะโอเค
แล้วผู้ชายที่นั่งอยู่ด้วยกันที่ศาลาเป็นใคร
ผู้ชายที่ไหนไม่มีบ้าแล้ว
เอ้าก็เพื่อนเราบอกว่าเห็นเธอนั่งอยู่กับผู้ชายคนอื่นที่ศาลา
นี่เธอไม่ไว้ใจแล้วใช่ไหม
ใช่
เราเลิกกันเถอะ
ฮัลโหลเพื่อน
เหรอ
มึงว่างปะ
เออว่าง
จะชวนมากินเหล้าหน่อยได้ไหมสองทุ่ม
มึงเป็นอะไรวะ
กูเพิ่งเลิกกับแฟนว่ะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยเป็นไปได้ไงวะ
ใช่ก็หลังจากที่คุยกับมึงเสร็จกูลองไปคุยกับเขาดูเขาให้เหตุผลว่า กูไม่เชื่อใจเขามากพอเขาก็เลยเลิกกับกู
อืม โอเคโอเค
โอเคเจอกัน
โอเคเจอกัน
ขอเชิญนายนภัสรพี จุ้ยสำราญ พบคุณครูที่ห้องกิจการนักเรียนด้วยค่ะ
อ่าครูได้ยินข่าวมาว่าเมื่อคืนก่อนหนูไปทำอะไรมาครับ
เอ่อกินเหล้ากับเพื่อน
กินเหล้ากับเพื่อนแล้วเห็นว่ามีอุบัติเหตุอะไรด้วยใช่ไหมครับมีชาวบ้านเขาแจ้งครูมา เออแล้วหนูรู้ไหมว่าแล้วหนูทำไมทำไมหนูถึงกินเหล้าถึงรถล้มอะครับ
ใช่ เอ่ออกหักครับเพิ่งเลิกกับแฟน
อ่าอกหักเพิ่งเลิกกับแฟน ครูว่าวิธีเนี่ยมันไม่ใช่วิธีที่แก้ที่ถูกต้องหนูคิดเหมือนครูไหมจริงๆแล้วมันมีหลายวิธีเลยใช่เปล่าเราอาจจะไปเอ่อคุยกับเพื่อนอาจจะไประบายความในใจกับเพื่อนก็ได้ใช่ไหมแทนที่เราจะนัดเพื่อนมากินเหล้าแล้วทีเนี้ยมันส่งผลกระทบสุขภาพเราด้วยรถเราล้มด้วยใช่ไหมคราวนี้เรามาโรงเรียนเราก็มีปัญหาเรื่องการเรียนอีกใช่ไหมครับฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ครูจะแจ้งผู้ปกครองหนูแล้วจะเรียกผู้ปกครองมาคุย นะครับ อ่าก็เห็นว่าเราโตแล้วเนาะอยู่ม ห้าแล้วเดี๋ยวน้องๆจะไปทำตามเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีได้นะครับ ถ้างั้นอย่าให้เกิดนะเดี๋ยวรอบนี้ครูจะหักคะแนนความประพฤติเราก่อนนะครับแต่รอบหน้า ต้องไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
ครับ
ครับโอเคครับอ่าไปได้
ครับ
ครับ